แน่นอนครับในทุกวันนี้นะครับ การซื้อขายไก่นั้น นะมีการหลอกกันนะฮะ เยอะนะครับ ซื้อขายหลอกขายไก่กันเยอะแยะมากมายเนาะณเวลานี้นะครับ บางทีเราเสียโอกาสไปเพราะว่าเรากลัว เสียโอกาสจะได้ไก่ดีๆไก่ถูกๆราคาถูกด้วยไก่ดีด้วยเราเสียโอกาส นะฮะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ใช้มิจฉาชีพนะครับ จริงๆเขาก็ อาจจะเป็น คนเพาะไก่ขาย ทำเล็กๆซุ้มฟาร์มเล็กๆอาจจะยังไม่มีใครรู้จัก นะฮะ ก็เลยไม่กล้าโอนเงินให้เขา นะฮะก็เลยไม่ได้ของดีๆอาจจะ 2,500 1,500 เองโอ้โหแต่ยังเก่งนะบางคนก็อาจจะเป็น ซื้อมาเลี้ยงตีเองซื้อมาขายต่อก็ได้นะครับเป็นพ่อค้าไก่นะครับผมเป็นพ่อค้าคนกลางก็ได้ นะเพราะว่าเราอาจจะอยู่หลายๆกลุ่มเนาะนะครับมันเป็นอาชีพได้นะครับเป็นอาชีพได้สำหรับ ถ้าเรามีความรู้ความสามารถเรื่องไก่แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำเป็นอาชีพได้ แต่ถ้ามันเป็นอาชีพเนี่ยเราก็ควรระวังมิจฉาชีพ นะครับผม เราไปเจอไก่ตัวนี้ 1,500 เราเอามาแล้วก็ มาทำราคาให้มันนิดนึงมาเลี้ยงมาอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ เลี้ยงเช็ดน้ำสักอาทิตย์2อาทิตย์เราทำตัวดีๆแล้วก็เตะคลิป ขายลงกลุ่มขายนะฮะกลุ่มขายฟรีเยอะแยะไปนะครับกลุ่มขายไก่นะครับ ก็ลงกลุ่มแบ่งขายไปนะครับผม นะ ซื้อมา 1,500 เราอาจจะขายได้ 3,000 ก็ได้ นะครับผมมันก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับผม ในมุมที่บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปเจอ บางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มแค่3กลุ่มแต่พี่คนนี้เขาเป็นพ่อค้าคนกลางเขาอยู่ในกลุ่ม 20-30 กลุ่มเขาก็เลยเจอไก่เยอะกว่าเขาตัวไหนเข้าตาเขาอ่ะเป็นพ่อค้าแล้วไม่แล้วนะความรู้ความสามารถในการคัดไก่เนี่ยต้องเป็นด้วยไม่งั้นก็เป็นพ่อค้าคนกลางไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าผมจะดูถูกพ่อค้าคนกลางหรือว่าผมจะสนับสนุนพวกพ่อค้าคนกลางนะฮะ ผมว่ามันเป็นอาชีพมันก็ถ้าคุณทำได้คุณก็ทำ นะก็ทำได้ก็ทำเลยนะฮะ ซื้อมา ขายต่อได้นะครับซื้อมาราคาเท่านี้มาขายราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนะฮะจะเอากำไรเท่าไหร่ก็เรื่องของเรานั่นคือความรู้ความสามารถเรา ตัวคนที่เขาขายคนแรกเขาตั้งราคา 1,500 แต่สายตาเรามองดูว่าไก่ตัวนี้ เตะคลิปนี้เนี่ย ไม่ 1,500 หรอก ไก่ตัวนี้มันต้องมากกว่า 1,500 เราเอามาหรือเอามาแต่งตัวนิดๆหน่อยๆเรา แต่งตัวสักอาทิตย์2อาทิตย์เราลงขายไปสัก 3,000 ถึง 5,000 ยังได้เลยนะครับผมนี่สายตาเราเฮ้ย 1,500 ถูกไปเอาเขาขายเราก็ซื้อสินะครับ นี่ครับ ก็สามารถ นะทำเอามาขายได้แต่นะฮะ เราเสียโอกาสตรงที่เรากลัว นะเรากลัวตรงที่แบบถ้าเราโอนเงินไปเขาจะส่งไก่มาให้เราไหมนะฮะเรากลัวตรงนี้นะครับผมมันก็เลย นะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือว่าเป็น คนที่จะเลี้ยงไก่ตีจริงๆคนที่อยากได้เอามาเพาะมาเลี้ยงจริงๆนะก็กลัวกันทุกคนแหละนะครับเราก็กลัวกันทุกคนว่าเฮ้ยเราจะได้ไก่จริงไหมเราจะได้นะถ้าซื้อจากซุ้มฟาร์มใหญ่ๆมันก็โอเคเขาน่าจะถือเนาะเมื่อจะซื้อจาก สามเอี่ยวพี่เอี่ยวโอนเงินให้พี่เอี่ยวชื่อพี่เอี่ยวโอนเงินให้รอสิงโตชื่อพี่ตุ้มพี่ตูนอย่างเงี้ยโอนเงินให้ เสี่ยเชิมอย่างนี้นะครับผมเสี่ยเบิร์ดพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณอย่างนี้นะครับก็จะโอนเงินให้พี่ๆเขาก็ไม่ได้ว่าจะกังวลใจอะไรนะฮะแต่ถ้าโอนเงินให้ พี่คนนี้ไข่ราคา 1,500 2,000 เนี่ยมันต้องลุ้นไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าจะโอนเงินมาให้ผมอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องลุ้นแล้วก็รู้ว่าผม เขาเรียกว่ามีตัวตนในวงการนะครับผม นะ ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะครับนี่วิธีแก้ไข นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะฮะง่ายๆ คืออย่างนี้ ในบางกลุ่มนะบางกลุ่มเขาจะมีคนกลางเพื่อที่จะให้โอนผ่านกลางได้ผ่านกลางได้เคยได้ยินไหมครับ แต่เราอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะนะสมมุติว่า เราเข้ากลุ่มใหม่ๆเราก็ยังไม่สนิทกับคนกลางนะเรารู้จักว่าคนกลางเป็นใครบางทีก็อาจจะเป็น คน ดังในวงการก็ได้แต่เราอาจจะยังไม่รู้จักว่าเขาอยู่ในมุมไหน นะครับผมอาจจะเป็นเซียนหรือว่าอาจจะเป็นนะครับผม ก็มันจะมีคนกลางก็สามารถโอนผ่านกลางได้นะครับผม ก็กลางก็มั่นใจกว่า สายตรงแหละครับนะครับ นะที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าสายตรงไม่ดีนะคน ปกติดีๆไม่เป็นมิจฉาชีพเยอะแยะไปนะฮะแต่มิจฉาชีพมันใช้ช่องว่างตรงนี้นะครับในการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยเขวไปว่ากันไปว่ากันมานะครับผมหรือ กลุ่มผม มีอยู่4กลุ่มนะฮะผมมีอยู่4กลุ่มถ้าใครจะเข้ากลุ่มก็ทัก Facebook ผมมานะครับเสี่ยชาญร้อยล้านภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กลุ่มให้ผมมีอยู่4กลุ่มโอนผ่านกลางโอนผ่านผมได้เลยไม่ต้องกลางใครไม่ต้องแอดมินคนไหนเลยโอนผ่านผมเนี่ยชื่อผม ชาญชัยเพียรักษา ชาญชัยเพียรักษาชื่อผม ถ้าเข้าบัญชีนี้ชื่อนี้นั่นแหละชื่อผมโอนเข้ามาหาผมเลย นะ เอามาขายซื้อขายกันในกลุ่มผมเนี่ย ขออนุญาตขอโอนผ่านผม นะฮะซื้อขายกันในกลุ่มผมผ่านผมโอนผ่านเสียนะโอนเข้าบัญชีผมปั๊บ เสร็จปุ๊บนะก็ ไอพี่คนที่ขายไก่ก็ส่งไก่ไปเลยครับ ส่งไก่ไปเลยส่งไก่ให้ลูกค้าท่านเลยนะฮะ แล้วบอกลูกค้าเนี่ยโอนมาให้ผม นะโอนมาให้ผมเลยนะฮะ เสร็จปั๊บเขาก็จะโอนมาให้ผมนะ เขาคือว่ามีตัวตนแล้วเขาจะโอนมาแหละ นะโอนมาให้ผมเสร็จปุ๊บ พอพี่เนี่ยส่งไก่ให้เขาแล้วเนี่ยนะฝั่งนู้นเขาบอกเขาได้รับไก่แล้ว นะครับ เขาก็ จะให้ผมโอนเงินไปให้พี่ต่อเขาทักกันมาติดต่อกันมาหรือโทรกันมานะครับผมมันจะมีเวลาของมันนะฮะผมก็จะรู้ในส่วนของผม อันนี้เราก็จะ หลบหลีกเลี่ยงมิจฉาชีพได้ ในส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะหลบเลี่ยงได้นะครับ นี่คือวิธีการหลบเลี่ยงมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าเราขายไก่กันให้โอนไก่กันแล้วไม่ส่งไก่ให้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบบางครั้งเนี่ยบางครั้งนะนึกออกไหมครับเราเสียเงินไป 1,500 2,000 ไม่รู้นะผมเนี่ย มันไม่ค่อยนึกโมโหว่าต้องเสียเงินเท่านี้หรอก ไม่ค่อยนึกโมโหผมนึกโมโหว่าเสียโง่เสียรู้เนี่ย มันนึกโมโหตรงนี้ อยากจะเจอมันจริงๆอยากจะเจอหน้ามันจริงๆนะนึกออกไหมครับไอ้คนที่มันหลอกเนี่ยแม่มันนึกออกไหมครับ ไอ้ 2,000 ไม่ได้ซีเรียสเลย นะ ซื้อให้เพื่อนกินเยอะกว่านี้นะฮะ นะครับผมซื้อเล่นเยอะกว่านี้อีกนะครับ นะเสียไก่มาเยอะกว่านี้อีกนะครับบางทีอ่ะนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะแต่ถ้าเอาไปโดยที่มันไม่มีเหตุและผลแบบนี้เนี่ย มันหลอกกันไงมันหลอกกันมันต้องเจอกันสักครั้งหนึ่งไม่เอาเงินคืนหรอกขอให้ได้เจอหน่อยสักครั้งหนึ่ง นะ แต่บอกได้เลยนะครับว่าไม่เจริญหรอกนะครับถ้าคิดจะเป็นมิจฉาชีพนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าคลิปผมเนี่ยใครจะมาฟังบ้างอาจจะเป็นมิจฉาชีพอาจจะมาฟังก็ได้นะครับ นะ ผมก็ฝากบอกฝากเตือนไปในคลิปเนาะนะครับผมว่าหากินแบบนี้เนี่ย ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะฮะกินไม่นานหรอกครับจุดจบของคำว่าไม่ซื่อสัตย์จุดจบของคำว่าขโมยจุดจบคำว่าโกง นะครับ อยู่ที่คุกอยู่ที่ตารางอย่างเดียวครับ นะฮะและวันหนึ่งคุณก็จะไม่มีเพื่อนวันหนึ่งคุณก็จะไม่มีใครสักคนเลยนะฮะ และ คุณก็จะถูกตราหน้าว่า ไอ้ขี้คุก เห็นไหมครับถูกตราหน้าว่า ทั้งครอบครัวเลยนะครับ นะ ก็ ผมก็โดนมาเยอะโดนมาเยอะนะครับโดนมาเยอะขนาดผมนะผมยังโดนเลยนะฮะโดนมาเยอะเหมือนกันผมก็ซื้อเหมือนกันแหละนะครับผมเห็นผมชอบผมก็กลัวคนอื่นแย่งก็โอนก่อนซื้อก่อนผมโอนแล้วนะรีบโอนเลยพอเขาส่งลงมาในกลุ่มเห็นคลิปเตะดีๆนี่รีบโอนก่อนเลย กลัวเขาเอานะฮะบางทีเขาบอกว่าพี่เอาไหมถ้าพี่ไม่เอาอีกคนนึงเขาจะเอาแล้วนะ มันว่าอย่างนี้นะฮะ ยังไงก็รีบโอนนะครับโอนผมโอนปุ๊บทันไม่ทันมันว่าอย่างเงี้ยแป๊บเดียวปุ๊บบล็อกเฟซบล็อกไลน์หายไปเลยนะครับผม นะผมก็เลยได้ยุทธศาสตร์ยุทธกลขึ้นมาว่าอันนี้อ่ะมาโอนผ่านผมมา จบเลยมาโอนผ่านผมเนี่ยไปในกลุ่มผมเนี่ยโอนผ่านผมในกลุ่มอื่นๆก็โอนผ่านแอดมินกลุ่มไปนะฮะ มันจะปลอดภัยนะครับมันจะปลอดภัยนะครับผม นะ เราต้องอยู่ในกลุ่มนั้นในระยะหนึ่งเนาะแล้วก็เคยเห็นเขาโอนผ่านกันไปมาผ่านกันมาก่อนเราค่อยทำไม่ใช่ว่าเราเพิ่งเข้าไปในกลุ่มว่า อาทิตย์2อาทิตย์แล้วไปโอนเลยไม่ได้นะบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะครับผมคำว่าแอดมินกลุ่มเนี่ย นะแอดจริงๆไหมหรือยังไงเราสังเกตดูมันจะมีมงกุฎ สีน้ำเงิน หรือสีเขียวนี่แหละ มงกุฎสีน้ำเงินหรือสีเขียวๆนี่แหละมันจะเป็นมงกุฎอ่ะถ้าใครติดมงกุฎอ่ะคนนั้นคือแอดมิน นะครับผมแต่บางทีกลุ่มนะก็อันตรายอีกนะมิจฉาชีพก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเองได้เหมือนกัน เหนื่อยอยู่นะครับต้อง นะคอยระวังกันเอาเนาะนะครับผม ของดีๆใครก็อยากได้ไกลเก่งๆใครก็อยากมีนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมสวัสดีครับ